เรื่องที่จะ speed up และแต่ขณะเดียวกันเมื่อไปถึงจุดสุดท้ายแล้วทุกอย่างอยู่ในตัวท่านแหละ และถึงตอนนั้นท่านจะทำอะไรได้เร็วขึ้นโดยที่ท่านไม่ได้ไปกำหนดเป้าหมาย หากท่านฝึกวิปัสสนากรรมฐานและตั้งใจว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉันต้องมีปิติทั้งห้าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงฉันต้องยืนยันเลยว่าท่านจะไม่สำเร็จและสุดท้าย ท่านได้แต่เครื่องมือหนึ่งเครื่องมือแต่ท่านไม่เข้าใจหลักการของมันเลย ไม่เข้าใจหลักการของมันเลย และที่สำคัญคือท่านจะไม่สนุกกับมัน Learning need fun ไม่ใช่ฟันที่เคี้ยวอาหารเนี่ย F U N fun Learning need fun และระบบคุณภาพที่ sustainable need fun ผมก็ยืนยัน need fun เพราะถ้าทุกคนสนุกกับการทำให้มีความสุขกับผู้รับบริการเรา มีคุณภาพดีขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใสดีขึ้น ถึงตรงนี้เนี่ย คำถามวิจัยมันจะวิ่งเข้ามาตลอดเวลา เพราะมันไม่ใช่วิจัยในเซนส์เดิมแล้ว มันเป็นคำถามว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำให้คนไข้ของเราได้รับสิ่งที่ดีขึ้น ทำอย่างไรฉันถึงจะให้บริการเขาได้ดีขึ้น แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บความสุขมันเกิด ทีนี้พอความสุขมันเกิดวิธีการเหมือนฝึกวิปัสสนากรรมฐานทำไมทำไม เผอิญผมถูกถาม ผมไปบรรยายทำให้นักศึกษาแพทย์แล้วถูกถาม ทำไมต้องนั่งจงกรมทำไมต้องเดินจงกรมก่อนค่อยนั่ง มันมีกระบวนการเพราะนี่คือกระบวนการ เป็นกระบวนการที่ทำให้จิตเราเริ่มนิ่ง ให้จิตเราเริ่มโฟกัสกับเรื่องบางเรื่องแต่ละก้าวย่างที่ขยับซะก่อน และถึงตอนที่เราเริ่มหลับตาปุ๊บเนี่ยสิ่งต่างๆมันจะวิ่งเข้ามาเยอะมากถ้าเราไม่ warm up ไม่ warm up ซะก่อนทุกอย่างที่เข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยเราเราสับสนยุ่งเหยิงทันที วิจัยก็เหมือนกันไอ้ที่เราพูดถึงวิจัยเข้ามาใน อาร์ ทู อาร์ เพื่อให้สิ่งที่มันเป็นกระบวนการมาช่วยให้เราใช้เวลาสั้นลง แต่มันต้องไม่เกิดเหตุการณ์ว่า <coughs> วันนี้กำลังพูดเรื่องวิจัยนะ ตอนที่ผมอยู่ที่มหาลัยมหิดล ไม่ได้นินทาใครนะผมมีปัญหามากเลยกับรองวิจัย เพราะมีคำถามอย่างเงี้ย เราจะดันเรื่อง อาร์ ทู อาร์ เราจะโปรโมทเรื่อง อาร์ ทู อาร์ ผมก็รองวิจัยก็มามีคำถามไม่ให้ทุนวิจัย ไม่ให้ทุนวิจัยเพราะไม่ใช่วิจัย ผมดีใจอย่างหนึ่งที่ท่านไม่ใช่คิดว่าเป็นวิจัยแต่ข้อเสียคือว่าเพราะฉะนั้น ไม่สนับสนุนเพราะท่านเป็นรองวิจัยท่านก็ต้องการให้งานวิจัยที่นำไปสู่ publication เพื่อเพิ่มตัวชี้วัด ของมหาวิทยาลัย เห็นไหม พอทันทีที่พูดเรื่องวิจัยมันพูดถึงตัวชี้วัด มันพูดถึง productivity และมันเริ่มกลับมาเข้าสู่อะไรที่เป็น formal อีกแล้ว เมื่อวันซืนตั้งต๊กเสงมาเยี่ยมที่ศิริราช ตั้งต๊กเสงที่สิงคโปร์นะ ไม่ใช่แถวเยาวราช ตั้งต๊กเสงที่สิงคโปร์มาเยี่ยมที่ศิริราช และพอเราเล่าให้เขาฟัง เราเล่าเรื่อง Lean อาร์ ทู อาร์ และพอเล่าเรื่องกระบวนการเสร็จ หัวหน้าที่มาเอง เขาบอกเองว่า เขาถามเราทำอย่างนี้เหรอเราทำอย่างนี้ ผมเชื่อว่า อะไรที่เราพูดไปมันตรงข้ามกับทฤษฎีที่เขามี และสุดท้ายเขาก็พูดไปเองว่า เออ เขาคิดว่าพวกเราสิงคโปร์เนี่ยเรา too formal แล้วนะ เรา formal มากเกินไป เราทำอะไรต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วสิ่งที่แล้วผมก็เลยถือโอกาส ถือโอกาสคอมเมนต์ไปว่า ถ้าท่านเป็นแบบนั้นไม่มีทางทำสำเร็จ มหาวิทยาลัยมหิดล เรายืนยัน ไม่ยอมออกประกาศ ว่าผศต้องมี paper กี่ paper เพื่อ maintain ผศรศต้องมี paper กี่ paper เพื่อ maintain รศสต้องมีไปกี่ paper เพื่อ maintain ส เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรากำลังใช้แส้บังคับให้เขาทำงานวิจัย และที่สำคัญสิ่งเหล่านี้ไม่มีคำว่า altruism เลย คำว่า altruism คือทำเพื่อผู้อื่น อาร์ ทู อาร์ based on concept ของ altruism ทำเพื่อผู้อื่นนะ เราทำเพื่อให้ผู้รับบริการเราได้สิ่งที่ดีขึ้น แต่เมื่อไหร่เราพูดถึงงานวิจัยแล้วมานั่งเขา publication เราทำเพื่อตัวเอง เรากำลังสร้างวัฒนธรรมให้ทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า และสิ่งที่พิสูจน์เลยว่าเราทำเดินการมาถูก ภายใต้ไม่ออกระเบียบบังคับเหล่านี้เลย ปีที่ผ่านมานี้ผลงานวิจัยของมหิดลทะลุ สองพัน paper เยอะกว่าเดิมเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ออกระเบียบอะไรเลย และผมเชื่อว่านักวิจัยในศิริราช เอ้ย ในมหาลัยมหิดลทุกคณะหมด happy ไม่ได้ถูกบังคับ ฉันทำเพราะฉันอยากทำ การบังคับ ทำได้ในระดับหนึ่ง ทำให้ดีขึ้นได้ ผมยืนยันดีขึ้นได้ในระดับหนึ่ง เหมือนตอนที่จราจรกรุงเทพเนี่ย ตำรวจจราจรกรุงเทพถูก remark ไปว่าคนกรุงเทพฝ่าไฟแดงมากที่สุด เมืองหนึ่งของโลก แล้วเขาก็ไปทำการวิจัย ตำรวจจราจรไทยนะทำงานวิจัย ว่าคนไทยเมื่อผ่านไปถึงสี่แยก เจอไฟเขียวที่เขาดาวพอเป็นไฟเหลืองเริ่มด้วยสามปุ๊บคนไทยทำอะไร เหยียบคัน <laughs> ที่นี่เหยียบคันเร่งโต๊ะนี้เหยียบคันเร่ง มีโต๊ะไหนเหยียบเบรก ไม่มีเลยเหรอ ในความเป็นจริงในความเป็นจริงไม่ใช่ทั้งสองอย่างในความจริงไม่ใช่ทั้งสองอย่างผมชวนนะชวนไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขียนโดยคนคนหนึ่งชื่อมาชื่อ มาลคอมแกลดเวล มาลคอมแกลดเวลชื่อหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่สองที่เขาออกแล้วก็เป็น best seller แล้วเขียนหนังสือมาสี่เล่มแล้ว best seller หมดชื่อเล่มนี้ชื่อ Blink B L I N K ฉบับภาษาไทยก็มีแปลขายอยู่ที่ บี ทู เอส ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ชวนให้อ่าน ว่าจริงๆเนี่ย เราตัดสินอะไร ใช้เศษเสี้ยววินาทีในการตัดสิน และให้ความแม่นยำใกล้เคียงกับการนั่งตีตารางข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไร แล้วใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันหรือเป็นปี ในหนังสือเล่มนี้โค้ดงานวิจัยเยอะมาก นารานีมาแบดดี้จาก Tufts University ทำงานวิจัยว่าศัลยแพทย์คุยกับคนไข้ศัลยแพทย์คนไหนมีแนวโน้มจะถูกฟ้อง แล้วติดตามศัลยแพทย์คนนั้นไประยะเวลา สิบ ปี แม่นยำมาก ไม่เกี่ยวกับ credential เลย ไม่เกี่ยวกับจบบอร์ดอะไรไม่เกี่ยวเลย ด้วยการฟังด้วยการฟังศัลยแพทย์คุยกันแค่แค่ห้านาที แล้วสรุปได้เลยว่าคนไหนมีแนวโน้มถูกฟ้อง มันฝึกได้หนังสือเล่มนี้จะสอนวิธีการฝึก เวลาถึงสี่แยกเนี่ย พอมันไฟเหลืองปุ๊บเนี่ยเราใช้เศษเสี้ยววินาทีคำนวณพ้นไม่พ้น จริงๆเราเศษเสี้ยวคำนวณพ้นไม่พ้น ถูกไหมกำลังจะถึงเส้นขาวอยู่แล้วมันเข้าสามเนี่ย มันก็เหยียบบางคนหาเหตุผลอีกกลัวข้างหลังมันทิ่มก้น ฉันเลยต้องฝ่าไฟเหลืองเพราะกลัวข้างหลังมันทิ่มเพราะถ้าเราสามพ้นข้างหลังสองก็อาจจะพ้นข้างหลังก็จะเหยียบคันเร่ง แต่ถ้าสมมุติว่า มันเขียวขึ้นสามอีกตั้งสามร้อยเมตรเนี่ย เรามีแนวโน้มแตะเบรกถูกไหมไม่งั้นก็ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก เราใช้เศษเสี้ยววินาทีคำถามคือบวกลบ เศษเสี้ยววินาทีตัดสินไม่ได้เส้นจะแดงผ่าแปดจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยจะฝ่าไฟแดงหรือไม่จะฝ่าไฟแดงหรือไม่เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าคนขับรถคนไทยมองหาตำรวจ มองหาตำรวจ และนี่แหละทำให้ตำรวจจราจรไทยภายใต้งานวิจัยชิ้นเนี้ยเกิดนวัตกรรม Thailand Only เท่านั้นที่คิดออก คือ คือหุ่นที่เท่าตำรวจตัวจริงยืนตามสี่แยกไอ้หุ่นตัวเนี้ยเริ่มต้นเขาเรียกว่าหุ่นเขาเรียกว่าจ่ายืนยง และเดือนนั้นเองชัดเจนสถิติฝ่าไฟแดงมันลดลงชัดเจนแต่เดือนเดียว และเดือนที่สองคนไทยก็รู้รักสามัคคีคนกรุงเทพร่วมกันเปลี่ยนชื่อจ่ายืนยงเป็น โอ้ห้องนี้ก็สามัคคีกันดีใช่ไหมเป็นจ่าเฉย แล้วทุกอย่างก็กลับมาใกล้เคียงเดิมฝ่าไฟแดงต่อหน้าจ่าเฉย เพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันว่าถ้าอยากทำให้ระบบคุณภาพ การพัฒนาคุณภาพการทำให้คนไข้ของเราได้สิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่าใช้การบังคับ อย่าใช้การบังคับ ต้องทำให้สิ่งเหล่านี้มันคุอยู่ในใจเขา แต่เติมเต็มเครื่องมือให้ และขณะเดียวกันการเติมเติมเต็มเครื่องมือเนี่ยต้องมียุทธวิธี ต้องมี strategy ในการเพิ่มทันทีที่เราเริ่มไปพูดจะทำงี้นะเดี๋ยวเราจะวิจัยพอเริ่มวิจัยคนเนี่ยขนลุกเลยขนหัวลุกทันทีเพราะ เพราะคำว่าวิจัยคนจำนวนไม่น้อยไม่รู้จะเริ่มยังไง อยากจะทำเรื่องนี้ดีมากดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องทำวิจัยเรื่องอย่างนี้ เอาละเดือดร้อนแหละ เท่ากับว่าฉันต้องมาทำงานวิจัยทั้งๆที่ไม่รู้ บางที wording บางทีเราสื่อไปบางทีเราไม่ได้คิดหรอก เพราะจริงๆในใจเราอะจริงๆมันคือกระบวนการวิจัยแต่เราลืมนิดหนึ่งว่าคำว่าวิจัย Sense perception ของคำว่าวิจัยสำหรับคนทั่วๆไปมันพูดถึงอะไรที่ผมพูดมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย ฉะนั้นถ้า strategy ผมฝากกันละกัน เพราะผมเข้าใจว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เลยถามเชิดถามอัครพงศ์ว่าไอ้ถามอัครินว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย คือคือกลุ่มใด แล้วก็นี่คือกลุ่มที่จะมาช่วยเป็นส่วนกลางที่จะช่วยเกียร์ให้ถูกไหมเกิดแล้วก็ดีมากนะ เพราะ break barrier ของสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหนไม่ว่าจะเป็นที่ไหน หากมีกลุ่มนี้จะเข้าไปช่วย ผมฝากเลยเพราะท่านจะเป็นตัว drive ระบบคุณภาพที่ดีมากๆ ก็คือ จริงอยู่เราคงต้องพูดคำว่าวิจัย แต่ต้องสร้าง perception ของวิจัยให้เป็นเรื่องที่ fun สนุกสนาน สนุกสนาน ลูกชายผม section นี้ผมเอาเรื่องครอบครัวผมมาแชร์เล่าให้ฟังอะนะนะ ลูกชายผมอยากจะรู้ว่า คือเขาไปรู้มาว่าเพื่อนบอกว่า ฟิชโช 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 ปลาเส้นเนี่ย เออปลาเส้นเนี่ยเนี่ยถ้าเข้าไมโครเวฟแล้วมันจะอร่อยกว่ากินจาก ถูกไหม คำถามคือ เข้านานเท่าไหร่ เข้านานเท่าไหร่ เขาก็มาถามผม ผมบอกแล้วพ่อจะไปรู้เหรอเพราะปกติพ่อไม่ค่อยกินของพวกนี้ไอ้แค่ลำพังแค่นี้น้ำหนักก็ควบคุมจะยากอยู่แล้วนะแต่ถ้าอยากทำนะ ลองทำ เดี๋ยวมาเล่าให้พ่อฟัง ชามแรกที่เอามาเหม็นบรลมเพราะมันไหม้ทั้งชามเลย นะพอมันเข้าไปมันไม่รู้มันก็ไปลองผมแล้วก็ก็ไม่ให้ผมดูว่าโอเคแปลว่าอะไร ผม ผมใช้เยอะไปเวลา โอเค ก็ไปปรับสิ แล้วเขาก็ลองหมดที่โจ้เป็นห่อนะแต่เขาก็แต่ตอนนี้เขาฉลาด เขาเริ่มการเรียนรู้เร็วมาก เพราะครั้งแรกเนี่ยทั้งซองมาเอาทั้งซองลงไปในชาม แล้วก็ทิ้งทั้งซองเพราะไหม้หมด เขาเริ่มเอาแค่สามมันเสียดายมั้งก็เริ่มเอาแค่สามสี่เส้น ใส่เข้าไปแล้วก็ไปลอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็ไปลองแล้วมันก็ยังไม่สำเร็จ มันโทษนะ มันโทรศัพท์ไปหาเพื่อน โทร ทำไมเขาโทรศัพท์ไปหาเพื่อนผมก็นั่งเฝ้าเพื่อดูพฤติกรรมลูกเหมือนกันนะ เห็นไหมเพราะคำถามวิจัยมันท้าทายคำถามวิจัยมาจาก มาจากตัวเขาเอง ผมล้อกลับมาระบบนะคำถามวิจัยมาจากตัวเขาเอง เพราะลูกผมอยากจะรู้ โทษนะ เขาน้ำหนักมากกว่าผมละตอนนี้นึกภาพไหมว่าเขาชอบกินแค่ไหน เพราะฉะนั้นเพื่อนบอกว่าปิโชเข้าไมโครเวฟนี่อร่อย นี่เป็นสิ่งที่ท้าทายและเขาอยากจะกิน งั้นคำถามวิจัยว่าจะทำมันยังไง how to go จะทำมันยังไง จริง ๆ ที่เขาทำคือกระบวนการวิจัย แต่เราไม่ได้เรื่องงานวิจัย เขาก็ลองไม่สำเร็จครั้งที่สองมันก็ยังไม่ เขาก็โทรไปหาเพื่อน ผมไม่ต้องไกด์เลยนะ เขาโทรไปหาเพื่อน เพราะต้องการหาข้อมูล ถูกไหมต้องการได้ความรู้จากเพื่อนว่าทำอย่างไร เขาเข้าใจว่าคำว่า knowledge management แล้วนะ โดยที่เราไม่ต้องสอน เพื่อนก็โทรบอกเขากี่วินาที เป็นวินาที มันก็บอกโอ้โหมิน่าเพราะมันลงไปเป็นนาที อ่ะแล้วเข้ามาทำปรากฏว่าไม่ได้ตามนั้น ยังไม่ ยังไม่ คราวนี้ไม่กล้าโทรไปหาเพื่อน เพราะว่าเพื่อนทำได้มันทำได้มันก็โทรมาถามผม มันก็วิ่งมาหาผม ตอนนั้นที่เรียกว่ามันเขาก็วิ่งมาหาผม ว่าพ่อพ่อเป็นอย่างนี้แล้วผมถาม แล้วเป็นไงลองไงบอกผมผมโทรไปหาเพื่อน เพราะตอนแรกผมบอกเขาไปลองทำเอง แต่เขาโทรไปหาเพื่อนเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้บอก เขาไปทำเองเขาไม่กล้ามาบอกผมตอนต้น แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ต้องไปตรงมา ผมพยายามฝึกลูกให้คิดแบบเนี้ย โอเคมันก็บอกโอเค แล้วบอกเพื่อนแล้วเป็นไง เพื่อนก็บอกว่าเขาทำแค่เนี้ย ห้าวินาที ผมบอกโอเค แล้วเป็นยังไง ผมก็ห้าวินาทีเพราะมันดำ มันไหม้ว่าโอเค แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร จำไว้ เวลาเพลโตเดินเข้าไปหาโซเครติส สามคนนี้นะ อริสโตเติล เพลโต โซเครติส เป็นสาม generation ของอาจารย์ ลูกศิษย์กับอาจารย์ โซเครติสเป็นอาจารย์ของเพลโต เพลโตเป็นอาจารย์ของอริสโตเติล และอริสโตเติลเป็นพระอาจารย์ของอเล็กซานเดอร์ the Great เพลโตเข้าไปหาอริสโตเติลด้วยคำถาม อริสโตเติลไม่เคยตอบคำถามนั้น วิธีสอนของเอ้ยโซเครติส วิธีสอนของโซเครติสคือยิงคำถามคืน แล้วเพลโตต้องตอบคำถามเหล่านั้น แล้วเมื่อตอบเสร็จเพลโตได้คำตอบของคำถามตัวเอง นี่คือวิธีพัฒนาคน โจทย์วิจัยจาก อาร์ ทู อาร์ ก็ต้องคล้ายๆแบบนี้ เวลาถ้าท่านเป็นที่ปรึกษา คนเดินมาหาท่านด้วยคำถามวิจัย จะถามว่าทำอะไร ถ้าท่านอยากพัฒนาเขา อย่าเริ่มด้วยการบอกเลยว่าให้ทำอะไร ยิงคำถามคืน หนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าเขาเข้าใจคำถามวิจัยนั้นลึกซึ้ง เขาเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรจริงๆ เพราะอย่าลืม อย่าลืม เขาอยาก ถ้าทุกอย่างเป็นจริงนะ เขาอยากอัพคุณภาพการบริการ เขาอยากทำให้คุณภาพคนไข้ดีขึ้น ต้องให้ make sure นะว่าสิ่งที่เขาทำคนไข้จะดีขึ้น เขาต้องเข้าใจคำถามวิจัยให้ลึก ลึกแบบสนุก และวิธีการสนุกคือ คือการถามตอบ คุยกันแบบ คุยกันแบบเพื่อน อยากคุยกันแบบ นักวิจัยคุยกับผู้เริ่มต้นทำงานวิจัย ความสนุกมันไม่เกิด เอาล่ะ ผมก็ยิงคำถามกลับไปที่ลูก ว่า